กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องลุงโตพระเครื่องครับ วันนี้ลุงโตมีพระอะไรบ้างก็ชมเลยนะครับ ลุงโตก็เป็นพระหลักร้อยนะครับเพื่อนๆ แต่หลักหมื่นหลักอะไรนี่ก็ยังไม่ได้หาเลยนะครับ ช่วงนี้ ได้อะไรมาบ้างวันนี้ให้ชม2องค์นะครับ ให้ชม2องค์ องค์แรกเป็นเหรียญแจกทานบารมีนะครับ ในวาระที่หลวงปู่อายุ 99 ปีนะครับ อันนี้ได้เนื้อนวะมานะครับ ทำบุญจากวัดราคาจองทำบุญก็ 2,000 นะครับเช่าบูชาทำบุญจากวัด อันนี้ราคาเดิมนะครับเพื่อนๆ เนื้อนวะ องค์นี้เลข2หลักเลยนะครับ ที่ลุงโตมีเลข3หลักนะครับ ท่านใดอยากเช่าบูชาก็แอดไลน์หรือทักมาได้เลยนะครับแจกทานบารมีเลข3หลักราคาจากวัดนะครับทำบุญจากวัดตั้งแต่ราคาจองเลยนะครับ 2,000 นะครับรุ่นนี้ทำบุญบูชาจากวัด จากในพิธีปลุกเสกเลยนะครับแอดไลน์ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆลุงโต99หรือแอดจากเบอร์โทร 0926846416 นะครับลุงโตผู้ใจดีนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับแจกทานบารมี 99 ชมก่อนนะครับชมก่อน ด้านหน้าเหรียญนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะหลวงปู่แพ้วปะวโลนะครับมีคำว่าอายุยืนนะครับอยู่ด้านล่างนะครับหลายคนบอกว่าส่องให้ชมหน่อยครับลุงโตจะส่องให้ชมนะครับเพื่อนๆแจกทานบารมีเนื้อนวะนะครับดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆองค์นี้เลข3หลักนะครับด้านหลังนะครับแจกทานบารมีอายุ 99 ปีต่อโค้ด 99 มุมนี้นะครับเดี๋ยวลุงโตส่องตัวเลขให้ชม884นะครับเลของค์นี้หมายเลข3หลักเลยนะครับ884นะครับเพื่อนๆต่อโค้ด99และโค้ดยันสวนนะครับรุ่นนี้ องค์นี้ก็ 2,000 รวมค่าส่งนะครับ เป็นราคาทำบุญเช่าบูชาจากวัด ราคาเดิมเลยนะครับ 99 ปี เนื้อนวะนะครับ องค์ที่ 2 เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หรือเหรียญพัดยศนะครับ ของหลวงปู่นะครับ 900 บาทรวมส่งนะครับ ลุงโตก็มี 2 องค์นะครับ รุ่นนี้ ยังไม่ได้ไปเลี่ยมนะครับเพื่อนๆ ใครอยากเก็บพร้อมกล่องก็ 900 บาทนะครับ เหรียญพัดยศนะครับ ให้ลูกให้หลาน เป็นสิริมงคลนะครับ พระหลวงปู่นะครับ แทบจะทุกรุ่นนะครับ ล้วนมีประสบการณ์ดีๆ นะครับ เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลุงโตจะรวบรวมประสบการณ์ต่างๆ ไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ ยังหาเวลาทำอยู่นะครับ วันนี้ก็ให้ชม 2 องค์นะครับ ด้วยความคิดถึงกัน โชคดีปีใหม่นะครับ ปี 67 นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุข ความเจริญโชคดีในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องลุงโตพระเครื่องครับ ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ